สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchokครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมารับฟังในเรื่องของมหัศจรรย์วันพระ วันพระเกิดเหตุการณ์นี้อย่างแน่ในนรกสวรรค์ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องต่อจากนี้ไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับมหัศจรรย์วันพระ ว่าวันพระวันศีลนะครับเกิดเหตุการณ์อย่างแน่ในนรกและก็สวรรค์ ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ วันพระคือหยังครับวันพระคือวันประชุมถือศีลฟังธรรมในพระพุทธศาสนา เดือนหนึ่งมีอยู่สี่มื้อครับ ในวันพระตลอดเวลาหนึ่งเดือนนะครับตั้งแต่ ข้างแรมจนถึงข้างขึ้นสิบห้าค่ำหนึ่งเดือน มีอิหยังเกิดขึ้น ในมื้อนี้นะครับถ้ามนุษย์ ทำความดี ก็จะถูกเจ้าหน้าที่เขตบันทึกไว้ ในแผ่นลานทองนะครับ และเจ้าหน้าที่ในแต่ละเขตนะครับก็จะรวบรวมแผ่นทอง ไป ให้อากาศเทวานะครับเพื่อรวบบัญชี ไปให้หัวหน้าอากาศเทวดา แล้วก็รวบรวมไปให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วก็นำไปถวายท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เพื่อรายงาน ท้าวสักกะเทวราชนะครับก็จะทำการประชุม คณะกรรมการเพื่อรายงานในวันโกนหรือวันก่อนวันพระหนึ่งวัน สำหรับวาระนะครับในการประชุมก็มีอยู่สองวาระตัวละครับ ก็คือหนึ่งเรื่องราวของดาวดึงส์ และก็สองครับเรื่องราวของท้าวจตุโลกบาล ที่เอาบัญชีมารายงานครับ เทวดาบางเรานะครับดำรงชีวิตด้วยความประมาท เพิ่นว่าเมื่อสิ้นบุญแห่งความประมาท วิบากกรรมเก่านะครับจึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายก็มีตามกำลังบาป บ้างก็บ่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี นะครับเพราะฉะนั้น ท้าวสักกะเทวราชท่านจึงสอนให้เอาไว้ว่า อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องนะครับสั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติ แล้วก็ไปที่จุฬามณี ด้วยการดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญด้วยผลอัน เหลือจากกุศลกรรมในอดีต ทำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาบางเรานะครับบ่ประมาทมีทิพยสมบัติมา มีกามอันเป็นทิพย์ที่ปณีต แต่ก็บ่ได้มัวเมา มันเพิ่มเติมกุศลกรรม ด้วยการไปนมัสการพระจุลามณี หลังจากที่ฟังธรรมในสุธรรมสภาเสร็จแล้ว เมื่อเธอหมดบุญครับหมดอายุไขในภพนี้แล้ว จะกลับมาจุติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก หรือไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไป ตามกำลังของบุญตัวละครับ เพิ่นสรุปเอาไว้ว่าจังสี่ครับ สรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดาบ่ประมาท ให้เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ หลังจากท้าวสักกะ ให้โอวาทเสร็จนะครับเวลาค่ำของโลกมนุษย์ ท้าวสักกะจะประกาศให้แก่เทวดาที่มาประชุมที่สุธรรมเทวสภาวา ในช่วงเวลาในวันที่ผ่านมานี้นะครับคือวันพระ หมู่มนุษย์นี่ทำบุญ บางพวกก็ดูแล บิดามารดา บางพวกก็ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีจำนวนมากหรือน้อยเพียงใด หรือทำกุศลกรรมมีอย่างไว้แน่ คือจะประกาศในช่วงวัน พระจันทร์ขึ้นในเมืองมนุษย์ จะประกาศถึงมนุษย์และกโมมนุษย์ว่า พวกใดทำบุญใหญ่ให้เทวดาทั้งหลาย ได้อนุโมทนากัน ถ้าช่วงใดที่มนุษย์นะครับสร้างบุญน้อย เทวดาที่อยู่สันดาวดึงส์ ก็จะคุยกัน ในหมู่เทวดาว่า สวรรค์คงจะว่าง นรกคงจะแน่น หากมนุษย์นะครับประมาทในการดำเนินชีวิต หากช่วงใดที่มนุษย์ทำบุญมีจำนวนมาก เทวดาที่อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็จะดีใจ รัศมีกายจะแผ้วพราวเลยทีเดียว จะปรารถนาว่า ในอนาคต สวรรค์คง เต็มไปด้วย ผู้คนที่ใจบุญ นรกคงจะว่างอย่างแน่นอน ในยมโลกมาถึงวันพระก็จะหยุดพักจากการลงทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก ในช่วงเวลาที่ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ คือวันพักในยมโลกก็ละครับ แต่ในมหานรกบ่ได้พัก ในช่วงคืนเดือนเพ็ญ เจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะหยุดทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก จะยืนเบิ่งซื่อๆตัวละครับ เจ้าหน้าที่บางพวกที่ครบ กะก็จะกลับไปพักที่จาตุมหาราชิกา แล้วก็มีการพัดไม้เข้ามา พวกที่ยังบ่หมดกะก็ต้องยืนเบิง ยืนเฝ้าสัตว์นรกบ่ให้หนีไปไสทั้งสิ้นครับ สัตว์นรกก็จะหมดแรงนอนอยู่กับพื้น บางพวกที่อยู่ในหม้อทองแดงไฟก็จะบ่ลุกบ่ไหม้ แต่น้ำในหม้อนั้นก็ยังร้อนอยู่ แต่ลดลงมาหน่อยครับเหมือนไฟในเตาของโลกมนุษย์ ที่พอดับไฟน้ำก็ยังร้อนอยู่แต่ก็บ่ได้เดือดบ่ได้ผ่าน บางพวกนะครับก็ขึ้นมาอยู่บนปากหม้อ พวกที่กำลังปีนต้นงิ้วต้นงิ้วนี้บ่มีในมหานรก จะมีแต่ในยมโลก ต้นงิ้วในวันพระน้ำงิ้วนี่จะ หดกลับเข้าไป สัตว์นรกก็จะมีโอกาสลงมานอนพักอยู่กับพื้น บางพวกนะครับก็จะร้องครวญครางร้องขอความช่วยเหลือและก็ขอความเห็นใจ เจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างมาเป็นสุนัขปากเล็กอีกาปากเล็ก ก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมที่เป็นกุมภัณฑ์ แต่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้จะหมดกรรม จากที่เป็นเจ้าหน้าที่ ก็จะบ่ค่อยมีอารมณ์อยากทำโทษสัตว์นรกสักเท่าใดตนละครับเพิ่นว่า ก็จะปอบสัตว์นรกเช่นอดทนเอาแต่พอเลยวันพระไป นะครับก็จะเริ่มทัณฑ์ทรมานกันต่อไปตามปกติ ถ้าโชคดีนะครับญาติที่อยู่เมืองมนุษย์ อุทิศบุญมาให้ ก็จะพ้นกรรมเร็วขึ้น ที่นี่นะครับเฮามาดูในส่วนของผู้พิพากษา ก็คือพญายมราชตัวละครับ พอถึงวันพระใหญ่หรือวันเพ็ญก็จะพักการพิพากษา บางท่านหมดกะก็จะไปพักอยู่จาตุมหาราชิกา แล้วก็จะมีพญายมชุดใหม่เข้ามาเปลี่ยนรับหน้าที่แทน พวกที่ยังบ่เบิดกะนะครับก็มีโอกาสพัก แล้วก็อาจจะไปทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตน โดยส่วนใหญ่อาหารจะเป็นเนื้อสดๆเป็นของสดๆของข้าว ถ้าหากญาติทำบุญให้ โดยอุทิศแบบเจาะจง สัตว์นรกในยมโลกก็จะได้รับบุญนั้น พอพ้นวันพระแรมหนึ่งค่ำ ถ้าหากสัตว์นรกหมดกรรม ก็จะพามาที่โรงพิพากษาอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยังครับเพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาให้ แล้วจะส่งไปเกิดตามกำลังของบุญตัวละครับ ท่านผู้ฟังครับ เพิ่นว่าวันพระนี่นะครับเป็นวันที่เพิ่นปล่อยผี และก็เป็นวันที่อาถรรพ์ นะครับวันปล่อยของสองความเสื่อในวันพระ ในสมัยโบราณนะครับคนไทยเพิ่นว่าบางท้องถิ่นนี่ มีความเชื่อเรื่องของดวงวิญญาณ และก็นำมาซึ่งอีกหลายความเชื่อในปัจจุบัน นะครับที่ยังคงมีอยู่ บ่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องวันโกนวันพระวันปล่อยผีและก็วันปล่อยของนั่นเอง ความเชื่ออาถรรพ์ในวันพระนี่นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพิ่นว่าให้ใส่วิจารณญาณในการรับฟังนำเด้อครับ คือวันโกน หรือคืนวันพระ เป็นคืนอาถรรพ์เป็นอย่างคือว่าจังสันครับ เพิ่นว่าในเดือนหนึ่งนี่สิมีวันพระอยู่สี่มื้อ อันได้แก่ขึ้นแปดค่ำแรมแปดค่ำขึ้นสิบห้าค่ำ แรมสิบห้าค่ำ โดยคืนก่อนวันพระนั้นเรียกว่าวันโกน นะครับซึ่งก็คือขึ้นเจ็ดค่ำ แรมเจ็ดค่ำและก็ขึ้นสิบสี่ค่ำแรมสิบสี่ค่ำนั่นเองครับเรียกว่าวันโกน ถ้าวันโกนนี่จะก่อนวันพระมือหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ว่ากันว่าครับในวันโกนวันพระนั้นนะครับนอกจากจะมีการปล่อยของ ของผู้ศึกษาไสยศาสตร์มนต์ดำแล้ว ยังเป็นการปล่อยผีอีกนำหากท่านได้ยินเสียงแปลกประหลาดนะครับบ่ว่าสิเป็นเสียงเอิ่นเสียงเรียก หรือเสียงหวีดร้องเหล่าพวดผีปีศาจพวกเปรตอสุรกาย ให้ฟังคำที่คนโบราณท่านเตือนว่าอย่าทักหรือขานหลับโดยเด็ดขาด วันปล่อยผีนะครับบางท้องถิ่นนี่จะมีความเชื่อว่า วันพระเป็นวันปล่อยผีหรือปลดปล่อยดวงวิญญาณ อีกทั้งเชื่อว่าในวันพระ ในวันพระยีขึ้นสิบห้าค่ำ ยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ ที่ได้รับโทษท่านหนึ่งมือ และก็เปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้นนะครับสามารถรับบุญ จากมนุษย์ใด จึงทำให้เชื่อว่าในวันพระใหญ่นะครับจะมีวิญญาณออกมามากมายกว่าปกติ เพื่อหยังครับ เพื่อมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ จึงเป็นที่เล่าขานกันในสมัยโบราณว่า จะมีเปรตออกมากรีดร้องมาขอส่วนบุญในวันพระ ขณะที่ในบางความเชื่อก็ว่า ยมโลกจะหยุดการทรมานสัตว์นรกเท่านั้น แต่ก็บ่ได้ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรกหรือนรกขุมใหญ่ สัตว์นรกก็ยังคงรับกรรมของตนตามปกติ อย่างไรก็ดีครับ ความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อน บอกเล่ากันสืบต่อมา เพื่อให้ลูกให้หลานได้ทำบุญถือศีลในวันพระ แล้วอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับ หรือวิญญาณทั้งหลายที่บ่แม่นญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้แก่วิญญาณก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกันตัวละครับ วันปล่อยของที่นี่ครับ วันปล่อยของโดยความเชื่อแล้ว การปล่อยของของผู้เล่นวิชาทางไสยศาสตร์ จะมีทั้งปล่อยของในวันอังคาร วันเสาร์ หรือวันโกน หรือวันพระ เพื่อบ่ให้ของนั้นเข้าโต เพราะหากบ่ปล่อยของก็จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ทำให้ตนเองต้องมีอันเป็นไปนานาประการ จึงต้องปล่อยของออกไป โดยบ่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องทำใส่ผู้ใด คือปล่อยออกไปแล้ว ก็สุดแท้แต่เว้นแต่กรรมผู้ใด ที่จะโดนของนั้นๆ เรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเองครับ ซึ่งคนที่จะถูกลมเพลมพัดนะครับ โดยของที่ถูกปล่อยมาได้ จะต้องมีวารกรรมที่มาถึงตัวแล้วเท่านั้น จะลบอย่างไหนก็ตาม เพิ่นว่าลบบ่พ้น แล้วก็ต้องเจอ และก็หาทางแก้ก็คือการถอนของเข้าตัว กันต่อไป แต่หากผู้ใดนะครับยังบ่มีวารกรรมที่จะมาถึง ก็จะบ่มี ลมเพลมพัด ขณะเดียวกันนะครับก็มีวิธีป้องกัน ตามที่คนโบราณบอกไว้เพิ่นว่า หากวันพระวันโกนมีเสียงดังอิหยังเกิดขึ้น เพิ่นว่าอย่าไปทัก เพราะอาจจะเป็นของที่ถูกปล่อยมา หากไปทักเพิ่นว่าก็อาจจะเข้าโตได้ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับวันพระนะครับ มีอยู่หลากหลายเหตุการณ์ แตกต่างกันไปแต่ละท้องถิ่น ที่ได้ยินได้ฟังมา ส่วนเฮาจะเชื่อหรือบ่เชื่อนั่นนะครับก็สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละคน หากแต่พิจารณาแล้วนะครับเพิ่นว่าความเชื่อเหล่านี้ ก็ยังมีประโยชน์อยู่บ่น้อย พอได้โน้มน้าวชักจูงให้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว เพียงแค่บ่กี่มื้อในหนึ่งเดือนก็ยังดีที่บ่ทำเลย เพราะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของผู้ใดอีกหลายๆคน นะครับที่อยากทำความดีในทุกๆมื้อ บ่แม่นว่าเฉพาะวันพระเท่านั้นท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมได้นำเรียนมานั้นนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดในวันพระ และก็ความเชื่อต่างๆอาถรรพ์ต่างๆในวันพระนะครับ สำหรับมื้อนี้ต้องลาพี่น้องไปก่อน ขอบคุณ และสวัสดีครับ